สวัสดีจ้า สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้า ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางมาตลอดเนาะจ้า วันนี้จอยก็มีแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนหก หกห้า มาให้พี่พี เอฟ ซี ได้รับชมจ้า สำหรับผลสรุปนิเคอิเช้าบ่ายวันที่ ยี่สิบ จ้าสำหรับวันที่ ยี่สิบ เนาะจ้าก็ต้องขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าสูตรหลุดไปเนาะจ้ารอบเช้ารอบบ่ายเนาะจ้า รอบบ่ายนี่จอยให้เด่นสามรูดสามมาออกรอบเช้าเนาะจ้าสามสองเนาะจ้า สำหรับวันที่ ยี่สิบ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าสูตรได้หลุดไปเนาะจ้าบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าก็ต้องขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี หลายๆจ้า นิเคอิเช้าบ่ายวันที่ ยี่สิบเอ็ด จ้า ก่อนจะไปรับชมคำเตือนจ้า คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้า สำหรับ พี พี เอฟ ซี ที่เขามารับชมใหม่เนาะจ้า ถ้าเกิดว่ายังบ่มีโชคบ่มีลาภก็ฝากตามต่อเนาะจ้าเนาะ พี พี เอฟ ซี จ้า สำหรับเด่นเช้ามื้อนี้จะสามสอง ลูดจ้า สามีสามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปดจ้ะ สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด คู่เด่นสามสองจ้า รอบบ่ายมี ห้า สองลูดจ้า ห้าหก ห้าหกเนาะจ้า ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์จ้า ขอโทษขออภัย พี พี เอฟ ซี หลายๆห้าศูนย์ สองหนึ่ง สองหก สองเจ็ด สำหรับรอบเช้ารอบบ่ายเนาะจ้าเด่นชนเนาะจ้าสองสองเนาะจ้าสองแปดจ้า คู่เด่นห้าสองจ้า ตัวเด่นตัวเน้นจ้า อันนี้คือความชอบส่วนตัวเนาะจ้า สองหนึ่ง สองแปด สองเจ็ด ห้า ห้าแปด ห้าศูนย์ ห้าหก สองห้า สามห้า สองสี่ สองเจ็ดจ้า สามหก สามเจ็ด อย่าลืมไปกับทุกครั้งเนาะจ้า มักตัวใดชอบตัวใดก็แคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า สูตรมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะพี่พี เอฟ ซี จ้าบางวันเข้ามาก บางวันเข้าน้อย บางวันก็หลุดไปเนาะจ้า เข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจ้าจอยก็คำนวณไปตามสูตรเนาะจ้าถ้าผิดพลาดประการใดจอยก็ต้องขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี หลายๆจ้าขอให้พี่พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า เข้ามาแล้วก็ฝากเนาะจ้ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดคอมเมนต์เนาะจ้าเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางต่อๆไปจ้าสำหรับคลิปนี้จอยต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า